ผุดลูกชายวัยเจ็ดขวบบอกแล้วว่าเป็นลูกใคร เปิดบ้านอ้น สราวุธ พลาดหนึ่งครั้งรู้สึกผิดในใจตลอดชีวิต คนเจอตัวอีกทีแถวชนบท เรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ซึ่งได้หายหน้าหายตาไปนานจากวงการบันเทิง สำหรับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อ อ้น สราวุธ มาตรทอง ที่เคยโด่งดังมาก แต่ปัจจุบันเราจะอาจไม่ค่อยได้เห็นผลงานของหนุ่มอ้นสักเท่าไหร่ ซึ่งต้องบอกเลยว่า อ้น สราวุธ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีมือในการแสดงล่าสุดทางด้านอ้น สราวุธ เปิดตัวลูกชายเป็นครั้งแรก โดยเจ้าตัวได้บอกว่า ผมมีลูกแล้วนะครับ มาส่งข้าวเขากินขนม มีเศษขนมหล่นลงพื้น แม่เขาก้มเก็บ ผมขออนุญาตคุณแม่ให้วางเศษขนมนั้นกลับไปที่เดิม แล้วอธิบายให้เขารับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองอย่างสุภาพ เก็บเศษขนมนั้น แล้วหาที่ทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง ผมสอนให้เขาดูแลแม่ เพราะเขาเป็นเด็กผู้ชาย เขาตอบกลับมาอย่างเด็กน้อยว่า เซนยังเด็กยังดูแลแม่ไม่ได้ครับ ผมเลยพูดต่อว่าไม่จำเป็นครับเซน เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราพอทำได้ให้กัน เพื่อเป็นการขอบคุณคนที่มีพระคุณกับเรานั้นสำคัญมาก น้ำสะอาดสักแก้ว ขอบคุณก๊อดหรือแม้แต่การบอกรัก และความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ที่เซนพอจะทำให้แม่ได้ตามกำลังของเด็กเจ็ดขวบนั้น ถือว่าเป็นของขวัญที่ไม่ควรมองข้าม และมันพิเศษมากสำหรับทุกคนเขามองผมอย่างจดจำ และคงได้ความคิดใหม่ๆที่ว่าเด็กตัวเล็กๆอย่างเขาก็สามารถดูแลแม่ได้มากกว่าที่เขาเคยคิด และที่ผ่านมาเคยทำพลาด แต่เขาก็ยังไม่ลืม อ้น สราวุธซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ กับการที่เขาได้ผันตัวไปเป็นเด็กวัด และใช้ชีวิตแบบเด็กวัด ออกมาตั้งแต่การกินข้าวก้นบาตร เดินตามพระออกบิณฑบาต สัมผัสชีวิตอยู่ง่ายนอนง่าย โดยที่เจ้าตัวเคยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะต้องการที่จะไปลองใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ให้เข้าถึงหลักธรรมจริงๆ และเพื่อให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น นอกจากนี้หนุ่มอ้นยังได้ใช้ชีวิตแบบสมถะวิถีพอเพียง เลี้ยงสัตว์ในบ้าน มีทั้งนกไก่และสุนัข สัตว์ที่หนุ่มอ้นเลี้ยงทุกตัวนั้น ต้องบอกก่อนเลยว่ารักและห่วงมากๆเลยทีเดียว ช่างเป็นภาพที่เห็นแล้วต้องยิ้มตามอย่างมีความสุข ทำให้บ้านของหนุ่มอ้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้น และยังถูกสาวใหญ่เสนอเงิน สามล้านบาท ให้บินข้ามแดนไปถึงสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งร่ำรวยระดับคุณนาย ล่าสุดทางด้านอ้น สราวุธ ได้ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นตนจริงๆที่โทรสั่งเงิน สามล้านให้บินไปหาที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ตนไม่ขอรับไว้ เงินบ้านรถหรือสิ่งของต่างๆ แต่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่ส่งข้อความมายื่นข้อเสนอต่างๆ สุดท้ายหนุ่มอ้น สราวุธได้เผยว่าทำงานหาเงินด้วยตัวเอง ภูมิใจมากกว่า